ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ แม่ชีนวลแสงทอง เดินธุดงค์ในถ้ำพบพญานาคลึกลับ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน แม่ชีนวลแสงทอง วัดภูค้องคำ จากคำบอกเล่าประสบการณ์ในการพบเห็นพญานาคของยายชีนวล เกิดขึ้นขณะยายชีนวลมีอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี โดยบวชเป็นชีแล้ว และด้วยความที่เป็นผู้มีอุปนิสัยเป็นอิสระในทุกๆอย่าง นึกจะไปไหนก็ไป ไม่เคยกลัวอะไร จึงออกธุดงค์ไปถ้ำแกลบ ซึ่งชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีอาถรรพ์และความน่ากลัวแอบแฝงอยู่ ถ้ำแกลบอยู่ในพื้นที่ของอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ในสมัยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น บริเวณถ้ำแกลบคือป่าดงดิบรกทึบ น่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด ชาวบ้านละแวกนั้น ไม่กล้าออกไปหาของป่า หรือไปทำอะไรอยู่แถวๆนั้น ด้วยมีคนเคยเห็นงูขนาดยักษ์ เลื้อยเข้าออกถ้ำแกลบบ่อยๆ เมื่อชาวบ้านเห็นแม่ชีสาวเดินธุดงค์มา และบอกความประสงค์จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่ถ้ำแกลบ ชาวบ้านก็ตกใจ พากันห้ามปรามทัดทานเอาไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่สามารถเปลี่ยนใจแม่ชีสาวได้ แม้แต่จะเดินทางไปส่งแม่ชีสาวถึงถ้ำแกลบ ก็ยังไม่มีใครยอมไป คงเพียงแต่อธิบายบอกทาง และวิธีไปถึงถ้ำแกลบเท่านั้น หลังจากแม่ชีสาวเดินขึ้นถ้ำแกลบแล้ว ก็หายเงียบไปเป็นเวลาแรมเดือน โดยไม่เคยมีใครได้ข่าว หรือเห็นแม่ชีสาวกลับลงมาหมู่บ้าน เพื่อหาเสบียงอาหาร ชาวบ้านทั้งหลายเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความรู้สึกนึกคิดไปประการต่างๆ ทั้งประหลาดใจ และห่วงใยแม่ชีสาว ซึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่ จนที่สุด ชาวบ้านประมาณสิบคน รวมกลุ่มคนใจกล้า แล้วก็ตัดสินใจเดินกันขึ้นถ้ำแกลบ เพื่อดูแม่ชีสาวว่าอยู่อย่างไร เมื่อไปถึงถ้ำแกลบ ทุกคนก็ตกตะลึงพลึงเพลิด ขนลุกชูชัน แทบคุมสติไม่อยู่ ตรงปากถ้ำนั้น มีงูหงอนแดง ลำตัวขาวขนาดใหญ่ พันรัดลำตัวของแม่ชีสาวเอาไว้ จนเห็นแค่ใบหน้า และศีรษะของแม่ชีสาวเท่านั้น ชาวบ้านทุกคนเชื่อว่า ขณะนั้นแม่ชีสาว คงจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็พากันเพ่นหนีกลับลงมาหมู่บ้าน และเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เห็น ให้คนทั้งหมู่บ้านฟัง แล้วสรุปว่าแม่ชีสาวตายไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากนั้นอีกสองวัน ชาวบ้านทั้งหลาย ก็มีอันต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อได้เห็นแม่ชีสาว เดินกลับลงจากถ้ำแกลบ ถึงหมู่บ้านโดยปลอดภัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งยังบอกแก่ชาวบ้านว่า ไม่ต้องกลัว ท่านพญานาคนั้นหรอก เพราะว่าท่านเป็นพญานาคมีศีล และปฏิบัติธรรมด้วย ขอเพียงให้ชาวบ้านเราทุกคน เมื่อจะขึ้นเขาหาของป่า หรือเข้าใกล้บริเวณนั้น ให้พากันบอกกล่าวท่านก่อน ให้เรียกชื่อท่านว่า พญานาคคำขาว แล้วทุกคนจะปลอดภัย ไม่มีอันตราย หากินก็จะง่าย ขนาดหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย วัดธาตุมหาชัย ได้เห็นยายชีนวลครั้งแรก ยังแสดงอาการผงะ และออกปากว่า ยายชีผู้นี้ไม่ใช่เล่น เป็นคนมีวิชาเต็มตัว ชาวบ้านทุกคนก้มกราบแม่ชีสาวด้วยความศรัทธาเลื่อมใส และยังกล่าวขวัญถึงเรื่องนี้ สืบต่อมาจนทุกวันนี้ ยายชีท่านละสังขารเมื่ออายุร้อยหกปี ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา